สวัสดีครับ วันนี้ เรามารีวิวอีเวนต์ประจำวันที่ 12 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นอีเวนต์คั่นเวลานะครับของ GM นะฮะ ไม่รู้ GM คิดอะไรอยู่นะฮะ เอาอีเวนต์แจ็คพอตไว้1อาทิตย์เลย ตอนนี้ไอ้จิ้งจอกเกลื่อนมากเลยฮะ สำหรับผมผมไม่ค่อยถูกชะตากับจิ้งจอกนะ ผมว่า มันทอยไม่แม่นยังไง ไม่รู้อะ ผมว่านะ มันยังทอยไม่แม่นสำหรับผม ผมใช้ทีน่านะฮะ ส่วนมากจะใช้ทีน่า นี่ จะใช้นางยอดนะฮะ เดี๋ยวผมจะมา รวมแล้วกัน อ่ะ ลองดูแล้วกัน โอเคครับ ชื่อขึ้นได้นะ อยากรู้ออปชั่นอ่ะ โอ้ รวมใหม่เลยฮะ โอ้ อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ไม่อยากได้อะ เปลี่ยนนี่ไหม โอเค ออฟนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคฮะ สุ่มการ์ดดวง นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ